สวัสดีครับ ผมปักเกอร์ครับ วันนี้ กลับมาอีกแล้วกับ PbEp สอง นะครับ ตอนวันนี้จะมาเล่นด่านใหม่นะครับ ด่านท่อระบายน้ำ นี่ สนุกมากครับ ยิงกับซอมบี้ฮะ ตอนนี้ก็รอ เพื่อนมานะครับ โฟนซ่ากับปูไข่ซ่านะ ครับก็ ready เลยดีกว่าครับ รอก่อนนะครับ มามาแล้วครับ
All right, let's move out.
ครับก็ ลองจะลองปืนใหม่นะครับ ไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่า อันนี้ก็ ดอดีเอเกิลดี เกือบไปแล้ว ก็ได้ไหม ครับก็ เปลี่ยนปืนดีกว่าครับ กาก โทษทีครับ เมาส์มันเป็นอะไรไม่รู้ครับ ลุยต่อครับ สิบเก้าต่อสิบแปดนะครับ
Double kill. Triple kill.
เรียบร้อย กระเด็น
Headshot.
กดผิด แล้วก็ผมมี เรียบร้อยอีกแล้วนะครับ สนุกมากครับ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนปืนใหม่นะปืนนี่กากมาก แม็กมันมีน้อยครับ อ่า เอ็ม สี่ แล้วกัน อุ้ย อ่า ทางไหน แบบเดิมถูกแล้วครับ ตอนนี้ห้าสิบสองต่อหกสิบสี่ นะครับ เต็มเต็มครับ โดนเต็มเต็มเลย โอ้โห โอ้โห เต็มเต็ม ไม่ไหวแล้ว
Blue team win.
ครับ Blue team win นะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ วันเสาร์เจอกันครับ ขอบคุณครับ